ตอนนี้นิติรัฐนิติธรรม ก็กำลังทำงาน ทำงานอย่างต่อเนื่องเดินอย่างเต็มสูบนะครับมีความพยายามจะสกัดกั้นโน่นนี่นั่นไม่ให้มีแพทย์ใหญ่แถลงแพทย์ใหญ่แถลงปลดไม่ได้เพราะแถลงปลดจะโดมิโน ไปเรื่องอื่นเอาเถอะเอาให้สุดเลยนะครับ ใครมาขวางใครมาสกัดรัฐมนตรีรัฐมนตรีสั่งแพทย์ใหญ่สั่งเอาให้สุด แล้วมันจะหยุดที่เดิม สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการ เรียกร้องให้มีการรัฐประหารและก็เรียกร้องไม่ให้มีการรัฐประหารสรุปมันจะเป็นยังไงกันแน่
อย่างนี้นะถ้ารัฐบาลอย่างนี้อยู่ต่อไปประเทศชาติ หมด หมดสภาพ
อืม
ต้องยึดอำนาจอีกสักครั้งหนึ่ง
โอ้โห หนักกว่าเดิม
นะ นะเอาจริงๆ
ครับ
ถ้ายึดอำนาจแล้วก็ไม่เอาคนโง่มาเป็นนะ
ครับ
ถามว่าคนไทยในประเทศไทยคนดีมีความรู้ความสามารถที่จะบริหารประเทศชาติมีเยอะมี
อืม
เข้าใจไหม
คนที่พร้อมบริหารน่ะคนที่พร้อมทำเต็มที่อ่ะ
เอออ่ารัชกาลที่เก้าบอกในบ้านเมืองมีทั้งคนดีและคนไม่ดี
ครับ
การจะทำให้บ้านเมืองสงบสุขเรียบร้อยมีความ เจริญมั่นคงได้อยู่ที่การยกย่องคนดีสนับสนุนก็ดีนะให้เข้ามามีอำนาจให้มาบริหารบ้านเมืองแล้วทำไมพวกมึงไม่ทำกัน ใช่ไหมพอมีอำนาจปุ๊บกูก็แบ่งโควต้าใครจ่ายเงินให้พรรคก็ไปเป็นดิ
อืม
ถูกไหมใครไม่จ่ายก็ไม่ต้องเป็น
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
นะ
อย่างนี้มันมันต้องปฏิวัติอีกสักครั้งหนึ่งนะ แล้วหาหาคนดีๆนะ คนดีๆมาบริหารประเทศให้ได้ นะครับไม่ใช่ให้ไอ้นักการเมืองเนี่ยไม่รู้ เรื่องรู้ราวเลยมาบริหารประเทศ คนนี้ไปไม่ได้ก็เอาคนนี้มาเป็น มันของเด็กเล่นที่ไหน
เดี๋ยวนะท่านเสรีนี่นี่เรื่องใหญ่นะเดี๋ยวนะท่านนี่นี่เรื่องใหญ่นะคนเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองนี่ยุให้หรือเห็นด้วยกับการปฏิวัติอยากให้ปฏิวัติเนี่ย
นะ ไป สถานการณ์มันบ้านเมืองมันแบบนี้นะบริหารมันแบบนี้นะผมไม่เอาหรอกไอ้รัฐบาลเฮงซวยอย่างนี้ยุบสภาแม่งไป นะตั้ง ไม่ปฏิวัติก็พระราชทานนายกมาดีกว่า นะนายกพระราชทานมาเนี่ยนะยัง หาคนดีมาเป็นรัฐมนตรีบริหารประเทศได้ เยอะแยะนะครับ นะถ้าเป็นอย่างนี้แม่งมีไอเด็กฝึกหัดทั้งนั้นเลย
โอ้ โอ้โหโอ้
ไอเด็กฝึกงานทั้งนั้นนะ
อ่า
แล้วไม่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีหรอกแต่ก่อนเราเป็นเด็กเราเจอรัฐมนตรีโอ้น่าเคารพชื่นชม เดี๋ยวนี้มาเลยโอ้โถไอเด็กคนซืน
โอ้โหโอ้โห
ใช่ไหม นะครับ
แม่
ดูถูกด้วย
วันนี้
รัฐมนตรีที่เป็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยผมดูถูกแล้วนะแม่งไม่มีขืนอะไรหรอกนะ
อ่า
คนที่อยากให้มีการรัฐประหารมากที่สุดก็คือพรรคเพื่อไทย อย่าให้ทหารออกมายึดอำนาจนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นการปล่อยโจร เห็นหลายคนก็มาเรียกร้อง ขณะท่านรัฐมนตรีกลาโหมก็ยังทำท่ายั่วยวน ถึงขั้นสั่งให้ทหารไทยถอยหลบออกมาจากกัมพูชา นี่มีค่าเท่ากับยั่วให้ทหารไทยโกรธ นี่คือการหยามศักดิ์ศรีทหารไทย เพื่อที่ผลสุดท้ายแม่ทัพในกองทนไม่ไหวก็จะยึดอำนาจ คนที่ถูกยึดอำนาจก็จะกลายเป็นคนดีทันที พี่น้องต้องไม่ลืมนะว่าเศรษฐกิจของเราตอนนี้มันกำลังพังสุดๆ จากคนที่มาหลอกพวกเราว่าเขาเก่งเศรษฐกิจนักหนา เพื่อไทยหาเงินได้ใช้เงินเป็น จะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย ผลสุดท้าย ในวิกฤตของโลกสมัยใหม่มันยากเกินไป มันยากเกินกว่าที่พ่อค้า กับลูกสาวโง่ๆคนหนึ่งจะมาแก้ปัญหาอะไรระดับโลกขนาดนี้ได้ เศรษฐกิจตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงพังลงไป บริษัทห้างร้านต่างๆ โรงงานต่างๆ พากันปิดกิจการไป นักลงทุนมากมายก็ถอนตัวออกจากประเทศไทย เศรษฐกิจเราตกต่ำอย่างหนัก มันไปต่อไม่ไหว พรรคเพื่อไทยทำอะไรไม่ได้ ไปกู้เงินมาเอามาแจกประชาชน คนก็เอาไปกินเหล้าใช้จ่าย เสร็จแล้วก็ลืมไป ไม่มีใครเห็นคุณค่า จะมาทวงบุญคุณอะไรก็ไม่ได้ ผลสุดท้ายถูกดำเนินคดีอีกต่างหาก น่าจะถูกถอดถอนอะไรวุ่นวายกันไปทั้งครม.พรรคเพื่อไทยนะตอนนี้มีสภาพเหมือนหมาจนตรอก ทางออกของพวกเขาคือการปฏิวัติ ถ้าทหารมายึดอำนาจซะ เขาก็จะเบี่ยงเบียนประเด็น เขาก็จะพาคนไทยไปต่อต้านรัฐประหาร พาคนไทยไปเรียกร้องเพื่อประชาธิปไตย ทุกคนก็จะลืมทุกอย่างไป เหมือนกรณีที่ผ่านมา ที่ปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยนะสร้างความเสียหาย เก้าแสนล้านในการจำนำข้าว แต่พอถูกเขาปฏิวัติรัฐประหารกลายเป็นว่าคนไทยไม่มีใครสนใจ พูดแต่เรื่องต่อต้านเผด็จการ พูดแต่เรื่องต่อต้านการปฏิวัติ กลายเป็นไงครับ โจรสบายไปเลย กลบเกลื่อนคดีไปจากกรณีรัฐประหาร เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เหมือนกัน คนที่อยากให้มีการรัฐประหารมากที่สุดก็คือพรรคเพื่อไทย ตอนนี้เขาสร้างความเสียหายให้ประเทศไทยแบบสุดๆ แล้วเขาไม่มีปัญญาแก้ไขอะไรไป ถ้าทหารคนไหนออกมายึดอำนาจก็เท่ากับท่านรับบาปเอาไปแล้วก็ให้เพื่อไทยลอยตัว และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือพวกเราคนไทยนี่แหละ เราไม่เคยได้เรียนรู้อะไร พรรคเพื่อไทยสร้างความเสียหายเท่าไหร่ พอเขามาเลือกตั้งใหม่ก็กาให้เขาคือเก่า ชาวนาไทยผูกคอตายไปเท่าไหร่กรณีจำนำข้าว พอเขามาเลือกตั้ง คุณเศรษฐาไปกินข้าวกับชาวนาแป๊บเดียวกาให้ถล่มทลาย ลืมไปเลยว่าเขาสร้างความเสียหายอะไรกับตัวเอง เพราะฉะนั้นมันไม่ควรมีการรัฐประหารอะไรครับ ฉีดยาแรงเข้าไปในประเทศนี้เลย คนไทยจะได้รู้สักทีว่าใครคือคนดี ใครทำเพื่อประเทศไทย หรือใครมาหลอกใช้หาผลประโยชน์จากเรา สร้างความเสียหายให้ประเทศ ปล่อยให้มันทรุดลงไปไปให้สุดๆครับให้คนไทยได้รู้ว่านี่แหละที่คุณชูว่าพรรคเพื่อไทยเก่งเศรษฐกิจอะไรนักหนานะมันทำไม่ได้มันมีปัญญาอะไรหรอก ปล่อยให้มันพังลงไปเลยปล่อยให้คนโกหกคนหลอกลวงถูกตีแผ่ถูกแฉความจริงไป ประเทศไทยมันไม่ตายหรอกครับวิกฤตต้มยำกุ้งสาหัสกว่านี้เราก็ฟื้นขึ้นมาได้ยังไงประเทศไทยก็ไม่พังหรอกครับ เพราะฉะนั้นวิงวอนทหารทุกท่านครับถ้าใครออกมาทำรัฐประหารแปลว่าท่านออกมาช่วยโจร
ทำไมจะต้องยกประเทศชาติไปให้ต่างชาตินี่คือความเร็ว ที่มันจะขายชาติ มีทางเดียวอะเรียกทหารออกมาปฏิวัติยึดอำนาจมันเลย ไอ้เหี้ยนี่พอ เขาให้มันมีอำนาจปุ๊บมันก็เห็นไหม คราวก่อนก็ขายปตทปีสี่สี่จนพวกเราต้องใช้น้ำมันแพง อืม แล้วก็มาขาย ไฟฟ้า ตอนยิ่งลักษณ์เป็นนายกอ่ะ เซ็นสัญญาให้สหรัฐ จนสหรัฐรวยปีหนึ่ง ห้าหมื่นล้าน แต่พวกเราต้องใช้ไฟแพง ก่อนที่อียิ่งลักษณ์จะหนีไปต่างประเทศอ่ะมันเซ็นสัญญาให้สหรัฐเข้าใจยัง เอาไปเซ็นยกเกาะกูดให้เขมร ทักษิณเนี่ย ทั้งทั้งที่ข้างล่างอ่ะ มันเป็นอ่าวมันเป็นน้ำมันมันเป็นแก๊สธรรมชาติขุดไปเจ็ดชั่วโคตรเป็นพันปี มันเป็น ไอ้ทักษิณไปเซ็นสัญญายกให้เขมรเนี่ยเศรษฐา จะรับคำสั่งจากทักษิณเลย มาเป็นนายกไม่ถึงปีเลยก็จะขายชาติละ เลยธุรกิจมันเนี่ย เราไม่ได้มีสงครามเนี่ยทำไมเราต้องมายกประเทศให้พวกมัน คนไทยยังไม่มีบ้านอยู่เลยทำไม
พูดให้เข้าใจง่ายๆ แบบชาวบ้าน ก็คือ เงินกูไม่พอ เลยต้องใช้เงินกู้มาเติม เงินทุกบาททุกสตางค์ของรัฐบาล ที่จะดำเนินการผ่านงบประมาณรายจ่าย ล้วนเป็นเงินกู้ ที่มีภาระจะต้องหาเงินต้นและดอกเบี้ยมาชำระคืนในอนาคตทั้งหมด หนี้ของรัฐบาลเป็นเช่นไร หนี้ของประชาชนก็เป็นเช่นนั้น นี่คือสัญญาณอันตราย ที่จะเกิดวิกฤตการคลังในอนาคต ซึ่งส่งเสียงดังมากขึ้น และมีความถี่มากขึ้นทุกขณะ การทำถูกกฎหมายมิได้หมายความว่า จะไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใด
กระแสสถานการณ์บ้านเมืองนะครับที่ปรากฏว่ามาถึงจุด ที่เรียกว่าเข้าสู่กระบวนการแตกหักมากยิ่งขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย ปรากฏค่อนข้างจะชัดเจน นะครับว่าประเทศกำลังจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง นักการเมืองพรรคการเมืองต่างๆรู้ละ ว่าประเทศจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง ฝั่งพรรคส้มก็คิดว่าตัวเองจะชนะการเลือกตั้ง ได้มาบริหารประเทศอย่างแน่นอนนะ ฝั่งพรรคแดงนะก็มั่นใจว่าจะได้กลับมา ฝั่งลุงป้อมก็จัดสรรพกำลังเตรียมพร้อมที่จะตรงเลือกตั้งวางคนวางคนวางคนที่ลงเลือกตั้งจะเอาพรรครวมไทยสร้างชาติมารวมกับลุงป้อม นะฮะ วางกลยุทธ์ต่างๆรวมให้มีกำลังเข้มแข็งขึ้น เพื่อหวังจะชนะศึกเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนะถ้าเป็นไปตามกำหนดก็ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุก็เกิดการเลือกตั้งเกิดขึ้น ตอนนี้ลุงป้อมก็เตรียมเตรียมสูบ นะครับเพราะรัฐบาลของอุ๊งอิ๊งเนี่ย ตุปะตุเป๋ไปไม่รอดกำลังถูกบีบ ทุกวิถีทาง นะครับทั้งบนทั้งล่างทั้งข้างทั้งเอียงนะครับโดนหมดนะครับประเด็นที่น่าสนใจคือตอนนี้ พลตำรวจเอกเสรีเตมียเวทเปิดประเด็นมาอีกรอบหนึ่งบอกว่าอยากให้มีการรัฐประหารเกิดขึ้น ใน ขณะที่ โฆษกพรรคเพื่อไทยเจ้าเดิม เส้นเอ็นเปื่อยยุ่ย <laughs> คนที่พูดแบบนั้น ว่าทักษิณเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือต่อว่าพลตำรวจเอกเสรีเตมียเวทว่ามาเรียกร้องกะเรียกร้องการรัฐประหาร นะ ไม่ควรจะกระทำ บอกให้เสรีไปลงเลือกตั้งใช้การเลือกตั้งเป็นตัวกำหนดนะ การรัฐประหารเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ในขณะที่ภาคประชาชนหลายคนเลยออกมาไม่ได้นะรัฐประหารไม่ได้รัฐประหารแล้วมันจะเป็นทางกำลังล่อให้รัฐประหารเนี่ยเรื่องของ ตาเมือนทมก็ล่อให้ทหารเนี่ยเข้าทำการรัฐประหารให้ได้ จะต้องทำให้ได้ ถ้าไม่ทำไม่ได้ นะจะไปยึดอำนาจเนี่ยมันจะส่งผลสุดท้ายเนี่ย พรรคเพื่อไทยก็ใช้เรื่องนี้มาเป็นประเด็นความได้เปรียบมาโจมตีว่าเป็นเผด็จการ เอาละหุ้นส่วนเย็นๆนะ ตอนนี้การเมือง มันบีบหัวใจ มันพิสูจน์คนดีผมเคยเรียนตลอดนะ มันบีบหัวใจพิสูจน์คนดีและผมเรียนว่าใจเย็นๆเห็นไหมฮะการเมืองมันเข้าสู่ข้อต่อสุดท้ายละ เหลือสองสามหมากผมว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงละ จะเปลี่ยนแปลงแบบไหนหนึ่งยุบสภาเหรอ สองเปลี่ยนนายกเหรอ นะหรือ เปลี่ยนด้วยวิธีอื่น จับหลักให้ได้นะครับ สามหลักที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ หนึ่ง พูดถึงการรัฐประหาร เห็นไหม กลับมาพูดกันหนาหู และผมเรียนว่าทหารเขาพร้อมไหมทหารเขาพร้อมมากไม่ใช่พร้อมแล้วพร้อมมาก นะฮะและส่งสัญญาณแล้วส่งสัญญาณอีกพร้อมมาก ทัพบกทัพเรือทัพอากาศตำรวจพร้อมจัดทุกวินาทีสั่งปุ๊บทำปั๊บไม่ต้องบอกเขารู้ นะครับเห็นปุ๊บรู้เลยโอ้เขาทนไม่ไหวแล้ว นะครับ สอง พรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเอง เห็นไหมฮะ แตกกันเละเลย แจ้งจับกันไปมาเอาผิดกันไปมาพรรคแดงพรรคน้ำเงินซัดกันไปมาทักษิณอนุทินเนวิน กลุ่มสวอะไรซัดกันเละก่อนหน้านั้นซัดกับลุงป้อมมาก่อน เห็นไหมสองเรื่องละ เรื่องที่สามซึ่งผมเรียนไว้นิติรัฐนิติธรรมเห็นหรือยังฮะ สามประการเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง สามประการนี่คือหลักที่สำคัญสู่การเปลี่ยนแปลง นะครับแต่ประเด็นวันนี้ มันจะเกิดได้ทางไหนบ้าง ผมเรียนว่าเกิดได้ทั้งสามทาง คนที่ชอบทหาร ก็อยากให้มีการรัฐประหาร คนที่ชอบทหารก็หวังดีทหารรัฐประหารไม่ได้ นะแต่คนที่แสดงความคิดเห็นทั้งหมด สิ่งหนึ่งที่มีคือเขาไม่มีอำนาจได้แต่พูดกันทั้งนั้นแหละต่างแสดงความคิดเห็นทั้งดีทั้งลบทั้งบวกเป็นคนแสดงความคิดเห็นทั้งนั้น นะครับ เป็นเรื่องธรรมชาติ แต่สิ่งที่เราเห็นตอนนี้มันกำลังลี่เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เหรอ การลี่เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันจึงเกิดปรากฏการณ์สามประการ ในเชิงทฤษฎีอย่างที่ผมเรียนไว้ ซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้นะผมเรียนย้ำนะ แต่ ถ้ามีการยึดอำนาจขึ้นมา โอ้คนที่ด่าทหารอยู่นะ โดยเฉพาะวิโรจน์พรรคส้มเนี่ยโอ้ผมกลัวจริงๆนะ กลัวมากเลย จะเหมือนกับปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าที่มีการจับยัดตู้คอนเทนเนอร์แล้วไปโยนทิ้งน้ำ ผมกลัวมากเลย นะฮะเพราะสถานการณ์จนถึงขณะนี้ผมว่าทหารไทยเขาอดทนมาก กับพฤติกรรมการกระทำของนักการเมืองและพรรคการเมือง วันนี้สั่งปุ๊บทำปั๊บอ่ะ ไม่ใช่ธรรมดา สั่งปุ๊บทำปั๊บ ผมไปเจอทหารคนไหน นะฮะทั้งผู้เล็กและผู้ใหญ่ พูดเหมือนกัน ทนบ่ไหวแล้วสุดๆแล้ว ผู้บัญชาการทหารบกเงียบกริบ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเงียบกริบผบ.เหล่าทัพเงียบกริบ รออย่างเดียว สัญญาณทางการเมือง เอาละ ตอนนี้นิติรัฐนิติธรรม ก็กำลังทำงาน ทำงานอย่างต่อเนื่องเดินอย่างเต็มสูบนะครับมีความพยายามจะสกัดกั้นโน่นนี่นั่นไม่ให้มีแพทย์ใหญ่แถลงแพทย์ใหญ่แถลงปลดไม่ได้เพราะแถลงปลดจะโดมิโน ไปเรื่องอื่นเอาเถอะเอาให้สุดเลยนะครับ ใครมาขวางใครมาสกัดรัฐมนตรีรัฐมนตรีสั่งแพทย์ใหญ่สั่งเอาให้สุด แล้วมันจะหยุดที่เดิม มันส่วนเห็นได้ยังฮะ ยังคงมีการสกัดอยู่ มีคนพยายามพยายามทำอยู่ ทั้งที่กฎหมายชั้นสิบสี่เนี่ย ไม่สามารถที่จะเอาผู้ต้องขัง ไปขังที่ใดที่หนึ่งถ้าไม่รับอนุญาตจากศาลแต่ไปออก กฎกระทรวงเล็กกว่ากฎหมาย ไปสั่งให้เอาไปนั่นได้เอาไปนี่ได้เอาไปนี่ได้ได้ ซึ่งก็ต้อง รับผิดชอบอะนะรับผิดชอบตามกฎหมาย อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ นะครับ ใจเย็นๆนะ การเมืองมันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วเรื่องของการรัฐประหารสมควรไม่สมควร ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมันอยู่ที่สถานการณ์ นะครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นะครับ อยู่ที่ว่า อะไรเหมาะสมที่สุด นะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตอนนั้นก็บอกว่าไม่มีหรอกรัฐประหารไม่มีแล้วยึดอำนาจ สิบเก้า กันยายน สี่เก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลสุเทพเทือกสุบรรณพูดบนเวทีไม่มีแล้วรัฐประหารไม่มีไม่มีเราไม่เอาเราไม่เอารัฐประหารสุดท้าย ยี่สิบสอง พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพบจอมฟ้าสามชาติหรือพบฉัตรมงคล ตอนนี้ทุกคนเชื่อว่ามีรัฐประหาร นะฮะเพราะเกิดขึ้นมาสิบห้ารอบละ รอบสิบหกรอบสิบเจ็ดก็มีการโอกาสจะเกิดขึ้นได้เพราะเฉลี่ยในเชิงสถิติเก้าสิบสี่ปีที่ผ่านมานะครับ แปดถึงสิบ ปีหนตอนนี้ก็แปดปีจะเข้าที่ปีที่สิบแล้ว นะมันก็ใกล้เวลาเข้ามาทุกทีแล้ว นะครับผมเรียนหุ้นส่วนใจเย็นจะดีจะร้ายจะเป็นยังไงก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นกันหมดอะนะจะถูกจะผิดอยู่ที่สถานการณ์นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม อย่ามาดึงฟ้าให้ลงมาต่ำอย่ามาย่ำน้ำใจของคนไทย แค่เพียงมึงคิดมึงก็ผิดมากมาย ก็แล้วทำไมมือกฎหมายถึงไม่ทำงาน กอบโกยโกงกินไม่รู้จะกินไม่รู้จะพอ อำนาจบ้าบอพอเสียทีเถิดพอเสียที กฎหมงกฎหมายแก้กันวุ่นวายหนีตายหรือนี่ ระวังให้ดีจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมลือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้ เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย กูนี่คนไทย รู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ไม่คิดสร้าง อย่าดึง ให้ลงมาต่ำ มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมหรือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้ เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ใครละเว้ย